สวัสดีครับเอ่อเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ เอ่อของ LG ครับ เป็นแบบทำหยอดเหรียญนะครับ แล้วปรากฏว่าเวลาหยอดเหรียญแล้ว ไม่ กดไปปุ่ม power เอ่อปุ่ม start ไม่ไม่สามารถกดได้นะครับ เอ่อ เอ่อนี่คือเครื่องซักผ้าครับ เอ่ออันนี้เป็นเอ่อ หยอดเหรียญนะครับ เอามาทำหยอดเหรียญ หกจุดห้า กิโล LG เมื่อเราหยอด ยี่สิบ ลงไปแล้วปรากฏว่า กดแต่ปุ่ม power นะครับ ปุ่มระดับน้ำหรือปุ่ม start ไม่กด เครื่องไม่มีทำงานอีกแล้วนะครับ มันร้องตีดเดียวแล้วจบหมด อ่าขั้นตอนการซ่อมนะครับ เราจะต้องแยกว่าเป็นที่แผงควบคุมหรือเป็นที่กล่องหยอดเหรียญนะครับ ตอนนี้เราก็ดึงออกมาเลยครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ดึงปลั๊กออกมาก่อน จากนั้นเราก็แงะนะครับ อ่า ใช้ลวดก็ได้นะครับ หรืออะไรก็ได้ครับ ที่แหลมๆนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ เดี๋ยวจะหัก อ่า แล้วก็ต้องถอดออกมาเลยครับ อ่า การถอดแล้ว อ่า ต้องแกะไอ้ที่ปิด ปิดหัวน็อตไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ถอดน็อตออกสองตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องตบจากขวาไปซ้ายนะครับ ใช้ตบเอานะครับ ตบจากขวาไปซ้ายครับ ตบฝาปิดแผงควบคุม อ่า ถึงจะออกนะครับ ไม่ใช่งัดออกมาก็ไม่ออกครับ จากนั้นเราก็ต้องถอดน็อตตรงนี้อีกครับ มีประมาณสี่ตัว อ่า อันนี้เป็นบอกสองอันประกบกันนะครับ เมื่อเราแกะเสร็จเราก็จะต้องแยกออกจากกันนะครับ เพราะว่าขณะทำไอ้ตัวหยอดนะครับ มันจะต้องไปจี้กับปุ่ม อ่า power นะครับ ปุ่ม start นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะจี้กับปุ่ม level ด้วยนะครับ ระดับน้ำ นี่ถอดปลั๊กแล้วนะครับ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ ออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้ผมจะเสียบปลั๊กเข้าไปเพื่อทดสอบนะครับ ว่ามันเป็นที่แผงควบคุมหรือ อ่า ตกลงแผงควบคุมไม่เสียครับ แสดงว่าอาจจะเป็นเสียที่สายนะครับ ที่สาย อ่า ที่เชื่อมไปที่กล่องนะครับ ชอบขาดครับ เพราะเนื่องจากมีการเขย่านะครับ อ่า แล้วก็ดึงปลั๊กออกครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ จากนั้นก็งัดออกมาอย่างนี้นะครับ ค่อยๆแงะนะครับ เดี๋ยวจะหัก ถ้าไม่ออกก็ใช้สกรูไลค่อยๆแงะนะครับ อย่ารุนแรงเดี๋ยวจะหักครับ อ่า ปรากฏว่าสายระดับน้ำสีขาวครับ ขาดไปแล้ว เห็นครับ แล้วก็สายสี อ่า สายสีแดงเป็นสายสตาร์ทนะครับ สายสีเหลืองเป็นสาย power สาย power ดีครับ ไม่ขาด สายสีแดงก็ขาดด้วยครับ อ่า สีแดงก็ขาดหนึ่งอัน อ่า เวลาเรา ถ้าสมมุติว่าขาดสองเส้นนะครับ เราไม่ต้องไปห่วงว่าขั้วไหนเป็นขั้วไหนนะครับ เพราะว่าการที่กดปุ่ม power นะครับ หรือกดปุ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะเป็นการช็อตกันระหว่างสายนะครับ เพราะฉะนั้น ขั้วไหนก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ ไม่ต้องคำนึงขั้วครับ ขั้วบวกขั้วลบไม่ต้องคำนึงครับ ใส่ได้เลย เพราะมันเป็นการช็อตกันนะครับ เวลากดสวิตช์นะครับ อ่า เราจะต้องทำการ อ่า ปลอกสายออกนะครับ มันจะปลายสายออกแล้วก็ทำการบัดกรีเข้าไป ก็ไม่นานจบสิ้นนะครับ อ่าหมุนหัวสายนิดนึงครับอย่าให้มัน อ่าให้รวมกลุ่ม จากนั้นก็บัดกรีเข้าไปครับ อันนี้เติมตะกั่วหน่อยนะครับเพราะว่าตะกั่วมันน้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าตะกั่วเยอะอยู่ก็ไม่ต้องอะไรครับ อ่าทำการบัดกรีเข้าไปครับ หลังจากบัดกรีเสร็จแล้วเราต้องลองดึงดูด้วยนะครับ ให้มันเย็นก่อนครับค่อยดึงครับไม่ใช่บัดกรีแล้วก็ดึงเลยก็หลุด ต้องให้มันเย็นสักหน่อยนะครับ นับหนึ่งถึงยี่สิบแล้วก็ค่อยดึงครับ อ่าดึงปรากฏว่าแน่นนะถ้าดึงแล้วหลุดให้เช็คสายอื่นด้วยนะครับให้ดึงทุกสายเลยนะครับถ้าสายไหนดึงแล้วขาดก็ต้องทำใหม่เลยครับ อ่าจากนั้นก็เก็บสายครับ เก็บสายเรียบร้อยนะครับ ให้ลงล็อกมันนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบกับอ่าเสร็จแล้วเราก็ต้องทำการทดลองก่อนนะครับก่อนที่จะประกอบกลับเข้าไปครับ อ่าผมจะทำการทดลองนะครับ ว่าโอเคหรือไม่ เอ่อตรงนี้ อ่า สายมันยาวนะครับมันก็เลยทำให้ขาดง่ายนะครับเรา มันไม่มีการพันให้ต้องพันให้ใกล้ๆอย่างนี้นะครับเพื่อจะลดแรงเหวี่ยงนะครับ ให้สายมันรวมๆกันจะได้ลดแรงเหวี่ยงได้นะครับ ในตามในตามความจริงแล้วควรจะใช้ซิลิโคนหยอดตรงที่เราอัดเอ่อที่บัดกรีตะกั่วนะครับเพราะ เมื่อเราหยอดซิลิโคนลงไปนะครับมันก็จะ ผนึกแน่นเลยนะครับทำให้สายโอกาสหลุดยากมากนะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้ผนึกซิลิโคนลงไปนะครับดังนั้นมันก็เลยขาดง่ายนะครับ ผมก็เลยใช้อันนี้นะครับ พันให้มันใกล้นิดนึงให้มันรวมๆกันนะครับหลายๆสายรวมกัน แล้วก็ให้มันใกล้ๆหน่อยเพื่อให้มัน ลดแรงกระชากนะครับ จากนั้นก็ลองเสียบไฟแล้วก็ลอง ลองดูหยอดเหรียญครับ ผมนี่ยี่สิบบาทนะครับ คู่สิบห้ากิโลนะครับ หลังจากหยอดแล้วก็ กดระดับน้ำแล้วครับ อ่ากดสตาร์ทแล้วครับน้ำไหลครับโอเคผ่านครับ อ่าใช้ได้แล้วครับทีนี้เราก็ต้องประกอบกลับเข้าไปก็อย่าลืมถอดปลั๊กออกก่อนครับ หลังจากนั้นก็ประกอบกลับเข้าไปครับ ใส่น็อตไปสี่ตัวครับ อันนี้ก็จากนั้นก็ประกอบล็อกไฟครับ เวลาใส่นะครับ จะต้องใส่ให้ลงล็อกมันนะครับ แล้วก็จะต้องจากซ้ายนะครับ กลับไปขวานะครับ ดันจากซ้ายไปขวานะครับ จากนั้นก็หมุนกลับเข้าไปครับ อ่าก็หมุนกลับเข้าไปแค่นั้นเองครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ใส่นะครับอ่าเขี้ยวก็ต้องดูนะครับ ว่าให้มันเข้ากับร่องมันนะครับ อ่ารูกับเดือยให้ตรงกันครับ แหย่เข้าไปในอ่าเดือยนี่แหย่เข้าไปในรูนะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ อ่าต้องทำค่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะหัก จากนั้นจะลองทำการทดสอบอีกครั้งครับ หยอดเหรียญครับ วิ่งยี่สิบนะครับ แต่อันนี้มันตัดกับกล้องนะครับ เลยสวิงนะครับมันตัดกับกล้องนะครับ กล้อง มันตัดนะครับ มันก็เลยเห็นเป็นเลข สองวิ่งครับ อ่าเป็นอะไรเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ